สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Soontree Tarot นะคะ วันนี้เราก็จะมาอยู่กับคลิป random นะคะ ในหัวข้อที่ว่าคุณกับเขาอะไรยังไงนะคะ โดยวันนี้เราจะใช้ไพ่ทาโร่บ้างนะคะสำหรับนี้นะ อึ๊บ Gold and Black Edition นะคะ สวยมากจริงๆเลย ในการเล่านะคะว่าเรื่องราวของคุณกับเขาเป็นยังไง random เนี่ยไม่ได้มีการเลือกไพ่นะคะ ก็คือถ้ามันตรงหรือไม่ตรงบ้างก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ คือเราว่าการที่คุณมาเจอคลิป random มันก็แสดงว่ามีข้อความอะไรบางอย่างที่คุณแบบควรรู้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเป็นทาโร่เราขอตัดออกแล้วกันนะ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป เริ่มเลยนะคะเขาอยู่ในช่วงที่มีปัญหาด้านการเงินนะ แบบว่าการงานการเงินมีปัญหา ใส่ชุดนักศึกษามาหาเรา ไม่ใช่นะคะ เขามีปัญหาชีวิตอยู่ตอนเนี้ย อาจจะเป็นเรื่องเงินเป็นหลักนะ ส่วนคุณน่ะ ก็รู้สึกว่าทำไมโชคชะตากลั่นแกล้งฉัน ทำไมฉันต้องมาเจอเรื่องราวอะไรแบบนี้ เรื่องอะไรเดี๋ยวมาดูนะคะแล้วเหมือนคุณกับเขาอ่ะ ได้มีโอกาสกลับมาเจอกันอีก แล้วคุณก็รู้สึกว่า เฮ้ย เขานี่แหละ ความหวังใหม่ของฉัน อะไรทำนองนี้เลยนะ เขาเนี่ยรู้สึกว่าคุณก็ถูกใจเขาแหละ แต่เขาก็ไม่มั่นใจว่าคุณอ่ะจะใช่คนที่เขาอยากอยู่ด้วยไหม ในขณะที่คุณก็รู้สึกลึกๆว่าเขาคนนี้แหละ คือ soul connection ของคุณ คือเนื้อคู่ของคุณ คุณรู้สึกอย่างนั้นเลยอ่ะ คือเขาดูแลคุณดีนะ เหมือนให้และรับแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ สมดุลอะ เป็นความสัมพันธ์ที่เขารู้สึกว่ามีอะไร คุณก็ช่วยเหลือเขา เขาก็ช่วยเหลือคุณ แล้วคุณก็เริ่มกลับมามองว่า เฮ้ย โชคชะตาฟ้าเปิดสำหรับฉันแล้วหรือเปล่าเนี่ย ที่ได้เจอเขาคนนี้อะนะ เขาอะรู้สึกว่า เขาเริ่มรู้สึกอึดอัด เริ่มรู้สึกไม่มั่นใจในความสัมพันธ์เนี้ยกับคุณ ซึ่งเราไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะ แต่อยู่ดีเขาก็รู้สึกว่า เขาเหมือนเขาอึดอัดอะ ในขณะที่คุณก็ รู้สึกว่า คุณได้เหมือนได้เยียวยาหัวใจ จากคนคนนี้แล้วอะ คุณไม่ได้เจ็บ ไม่ได้รู้สึกทุกข์เรื่องความรัก มากเหมือนในอดีตอะ อ่ะ เดี๋ยวเรา ขยาย The Fool หน่อย The Fool ของเขาคืออะไรคะ The Fool คืออะไร Devil ราชา อัศวินถ้วยแล้วก็2ดาบ ขยาย The Fool ค่ะ ทำไมเรารู้สึกเหมือนว่าเขา เหมือนเขาไป สนใจอะไรอย่างอื่นที่ไม่ใช่คุณ ไพ่ The Devil มันถ้าไม่ใช่เรื่อง ราคะอะไรก็แปลว่าการหมก มันแปลว่าการหมกมุ่นกับเรื่อง สิ่งที่เขาชอบอาจจะเป็นงานก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยทำให้เขาไม่มั่นใจที่จะไปต่อคุณ เขาเลยรู้สึกเป็น The Fool อะ ในขณะที่คุณก็ ยังรู้สึกมี passion กับเขาอยู่นะ แล้วไงต่ออะ เหมือนพอเวลาผ่านไปเขาก็เหมือนรู้สึกว่า เอ้ย เขาละเลยคุณหรือเปล่า เขาก็เลยเหมือนอยากจะกลับมา กลับมาคุยกลับมาอะไรอย่างเงี้ยในขณะที่คุณก็ รู้สึกว่า เอา แล้วหายไปไหนมาก่อนหน้านี้คุณก็เริ่มตั้งดาบกับเขาแล้วรู้สึกว่าแบบอะไรของเธออะไรอย่างเงี้ยกลับมาทำไมอะไรอย่างเงี้ย เออ เขานี่แบบว่าประเคนให้คุณทุกอย่างคือแบบอยากได้อะไรจ๊ะ เตรียมเปย์แต่คุณก็รู้สึกว่าไม่เอาอ่ะไม่เอาแล้วอ่ะ อุตส่าห์ให้ใจแล้วแบบอยู่ดีมาเป็นเดอะฟูลกับฉันได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> โอ้ย เปย์จริงๆแหละเขารู้สึกว่าอยากได้คุณเป็น คนในครอบครัวแล้ว แล้วคุณก็รู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้อ่ะมัน ยังไงมันก็ไม่สำเร็จหรอก คุณรู้สึกว่าคุณกับเขามันต่างกันเกินไปมันมีอุปสรรคเยอะ เออ <laughs> เขาก็ลุยกับคุณเต็มที่เลยนะเขาก็ง้อเขาก็แบบว่า ให้โอกาสฉันเถอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณก็รู้สึกว่าไม่อะฉันไม่รอฉันไม่เอาอ่ะ จนเขาก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยหรือว่า คุณจะไม่ใช่คู่ของเขา แล้วคุณก็รู้สึกว่า คิงถ้วยมันหายไปไหนแล้วหมายความว่าพอเขาเลิกตามคุณก็รู้สึก อยากให้เขาตาม <laughs> อะไรกัน <laughs> อ้าว <laughs> พอเขาแบบว่า เริ่มนิ่งๆไปอ่ะ ใช่ไหมเดี๋ยวเราขอเปิดขยาย Tower หน่อย Tower กลับหัวคืออะไรคะ วินไม้กลับหัว โอ้ยนี่ไง เหมือนกับว่าเขาหมด passion แล้วเขาจะไปแล้ว เขาเหมือนหมดหวังแล้วอ่ะเขารู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่เท่าเทียมในขณะที่คุณก็ เริ่มรู้สึก ไม่อยากเสียเขาไปอ่ะ อ้าวทำไมสลับกันอย่างนี้ เหมือนเขา The Sun มาตอนเนี้ย เรารู้สึกว่าเหมือนเขาได้เห็นความจริงได้รับรู้อะไรแล้วว่า สิ่งที่เขาอยากรู้อ่ะ เขาได้รู้แล้วเหมือนเขามองว่า คุณกับเขา อาจจะไปต่อกันไม่ได้จริงๆ ในขณะที่คุณกลายเป็น Emperor เลย คือกลายเป็นแบบว่า จากไปควบคุมเขาแล้วอ่ะ เหมือนเขาก็ไปมุงานเลยอะทีเนี้ย เขาแบบ เขาไม่อยากมาโฟกัสเรื่องคุณเท่าไหร่ในขณะที่คุณก็รู้สึกว่า คุณก็กลับมาให้ความสำคัญกับครอบครัวแล้ว เขาทำแต่งาน คุณก็พยายาม balance ตัวเอง จะไปก็ไปอะไรอย่างเงี้ย เขาก็รู้สึกฮีลตัวเองได้ดีขึ้น ในขณะที่คุณก็ ไปทำงานของคุณเหมือนกัน แต่เอาเข้าจริงคือ เหมือนเขา ไม่ได้อยากไปจากคุณจริงๆอะ จริงๆแล้วคือเขาก็ยังอยากกลับมา ทีเนี้ย คุณก็เป็น justice ก็คือแบบ รอดูเขาอยู่ว่าเขาจะมาไม้ไหน คือถ้าเขามาคุณก็ ให้โอกาส แต่ถ้าเขาไม่มาก็จบก็คือจบ เหมือนอย่างนั้นเลยอะ เห็นไหม สุดท้ายเขาก็กลับมา เขาจะมาเนียนๆกับคุณนะ แล้วคุณก็รู้สึกว่า มาสักที <laughs> อะไรอย่างเงี้ย มาง้อสักที Hierophant มา เขาจะชัดเจนกับคุณ ให้สถานะอะไรก็ว่าไป แล้วคุณ แต่คุณกลับรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันฝันไปหรือเปล่าอ่ะ มันดูเร็วไปหมด อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ไพ่หมดแล้วนะคะ เขาเนี่ยว่าจะมามอบความมั่นคงให้คุณเลยอะ เหมือนขอเริ่มต้นใหม่ แบบมั่นคงค่อยเป็นค่อยไป ในขณะที่คุณก็แบบยื่นมือมาแล้วก็บอกว่า โอเค คุณได้สิ่งนั้นเดี๋ยวนี้ <laughs> แต่มันจะเป็นในลักษณะที่คุณจะถือไพ่เหนือกว่านะ เพราะคุณเป็นควีนเขาเป็นเพจนะ <laughs> ความสัมพันธ์พอแง่แม่งอมมากนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาดูไพ่แนะนำหน่อยดีกว่า ให้ไพ่ Oracle เนี่ยแนะนำ คนที่มาดูคลิปนี้หน่อยนะคะว่า ไพ่อยากแนะนำอะไรคุณเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้อะเนอะ ไพ่แนะนำหน่อยค่ะ มาเดี๋ยว โอ้ยมันออกมาเยอะขออนุญาตเอาใหม่นะคะ โอ้ย ไพ่แนะนำความสัมพันธ์ นี้กับคนที่มาดูคลิปนี้หน่อยค่ะ โอเค โอ้โห To be fair ความรักที่ดี ความสัมพันธ์ที่ดีมันควรจะเท่าเทียมอะ มัน ไม่ควรจะมีใครแบบว่า ลงทุนลงแรงหรือพยายามอยู่ฝ่ายเดียว ความรักที่ดีคือ ความ balance นั่นเอง คือเรามองว่าถ้าสมมุติว่ามันเป็นอะไรที่แบบ ถ้าช่วงหนึ่งมัน มีใครพยายามมากกว่าใครก็อยากให้คนที่พยายามมาช้าลง นิ่งขึ้น เพื่อที่จะให้อีกฝ่ายได้รู้ว่า ถ้าจะรักกันจริงๆอ่ะก็ต้องแบบไปด้วยกันดี เท่าเทียมกันสิ อันนี้คือสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำนะคะ โอเคนะคะ ก็จบแล้วนะคะ ไม่อินไม่ซีเรียสนะ อะไรที่ดีก็เก็บไว้ อะไรไม่ดีก็ทิ้งไปนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ รบกวนช่วยกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วย ถ้าเราก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีสติในการดำเนินชีวิตนะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ